เรื่องของม็อบนะคะ
ม็อบเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยที่เรารายงานไปว่ามีดึกๆแล้วเนี่ยมีการไป
ค่ะ เผา
ทุบไปเผาป้อมยามตำรวจเนี่ยนะครับป้อมจราจรต่างๆไม่ว่าเป็นสะพานควาย
ค่ะ
สุทธิสารอุรุพงศ์นะครับหลายต่อหลายจุดเลยเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีการรวบรวมสถานการณ์นี้แล้วมาแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสรุปแล้วเนี่ยเผาไปทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะทั้งเผาทั้งทุบทำลายพื้นที่สน.บางซื่อ 3 จุดคือที่แยกสะพานควายแยกประดิพัทธ์แล้วก็ด่วนระนองพื้นที่สน.ลุมพินีมี 1 จุดค่ะที่แยกราชประสงค์พื้นที่สน.พญาไท 1 แห่งที่แยกอุรุพงษ์แล้วก็พื้นที่สน.มักกะสัน 1 จุดที่แยกมิตรสัมพันธ์นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการเอาผิดต่อไปนะคะก็นอกจากนั้นเนี่ยในการแถลงเมื่อวานนี้ของรองผบชน.นะคะยังได้พูดถึงกรณีเพจ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ข้อความเชิญชวนให้คนออกมาชุมนุมกันในวันที่ 1 2 7 และ 10 สิงหาคมและทำให้มีผู้ออกมาชุมนุมและก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองตอนนี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานเพื่อให้ศาลออกหมายจับแอดมินเพจแล้วนะคะทั้งหมด 2 คนด้วยกันจับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 กันยาที่ผ่านมา 1 คนนะคะและต่อมา 22 กันยายนก็ได้จับเพิ่มอีก 1 คนก็คือรุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลที่เรารายงานข่าวไปเมื่อวานนี้นั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงการแถลงของรองผบชน.และโฆษกบชน.ค่ะ
ครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านได้สั่งการ นะครับให้ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวน นะครับที่สำคัญก็คือฝ่ายสอบสวนเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ไปทำความเข้าใจกับ ภาคส่วนต่างๆนะครับโดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นทางพนักงานอัยการ ศาลนะครับและทางราชทัณฑ์ นะครับรวมทั้งสภาหรือสมาคมทนายความ นะครับในส่วนนี้เนี่ยทุกคนต้องช่วยกันครับเพราะว่ามันไม่ใช่การชุมนุม มันเป็นการกระทำผิดกฎหมายอาญาเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนก็คงจะต้องมีการทำความเข้าใจในแต่ละมิตินะครับในส่วนผู้ใหญ่นะครับก็คงต้องมีมาตรการหรือแนวทางส่วนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันส่วนที่เป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยคงจะต้องมีแนวทางและมาตรการอีกส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการยึดหลัก นะครับแนวทางตามข้อตกลงเจนีวานะครับการดำเนินคดีกับเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะการมีสหวิชาชีพ นะครับแล้วก็ต้องมองเด็กว่าเด็กคือผู้ที่อาจจะถูกชักจูง นะครับหลอกลวงมากระทำผิดได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เราได้มีการทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง นะครับทำความเข้าใจกับชุมชน สังเกตดูว่านะครับในการ จับกุมที่ผ่านมานะครับสัดส่วนของผู้กระทำผิดที่เป็นเด็กมีสัดส่วนลดลง นะครับคงจะเหลือผู้ใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับก็เราคงต้องทำหน้าที่ของเราต่อไป นะครับตามกรอบกฎหมายและตามอำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่ครับ
ในสังคมหลายคนตอนนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าตำรวจปล่อยให้กลุ่มคนไม่จำนวนไม่เยอะแค่หลักร้อยคนเนี่ยก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อเนื่องทุกวันแล้วก็ไม่ใช่การชุมนุมด้วย
ครับ
เป็นการก่อเหตุความรุนแรงอย่างต่อเนื่องแต่ตำรวจเนี่ยยังปล่อยให้เกิดการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นคิดว่าเราเอาอยู่ไหมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้
ก็มั่นใจครับท่านผู้จัดการท่านยืนยันและเมื่อเช้านี้ว่าในช่วงนี้นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับคงมีการมาตรการและก็มีการบังคับใช้กฎหมายนะครับกับบุคคลแต่ละกลุ่ม นะครับตามการกระทำผิดในแต่ละกลุ่มครับ
พอดูแล้วอย่างเมื่อคืนนี้เหตุการณ์มันเริ่มบานปลายไปพื้นที่อื่นๆ
ครับ ครับ
แต่ก่อนหน้านี้แค่สามเหลี่ยมดินแดงอย่างเดียว ท่านจะมีมาตรการยังไงบ้าง
ก็คงจะเป็นตามปกตินะครับอย่างที่ท่านผู้จัดการกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เหมือนสามเหลี่ยมอาชญากรรม นะครับพอเราวางมาตรการในการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงและบริเวณใกล้เคียง นะครับสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุได้น้อยลง นะครับโอกาสช่องโอกาสนะครับแล้วก็ลักษณะในการก่อเหตุเนี่ยไม่สามารถกระทำได้ นะครับก็เปลี่ยนไปมิตรไมตรีเปลี่ยนไปประชาสงเคราะห์นะครับพอเราไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับแถวมิตรไมตรีตอกต้นโพ รวมทั้งดินแดง1ดินแดง2เนี่ย ผู้ก่อเหตุไม่สามารถก่อเหตุได้ นะครับรวมทั้งแฟลตดินแดงบางแฟลตไม่สามารถใช้เป็นที่หลบหนีได้ นะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยเปลี่ยนสถานที่ นะครับไปยังสถานที่อื่นๆนะครับซึ่งในส่วนนี้เราคงจะต้องวางมาตรการในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการสืบสวนจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย